สวัสดีครับพี่น้องป้องไปครับผมมาพบกับช่องบักหล่าลูกกกอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ ช่วงแรงๆครับพี่น้องครับตอนนี้ผมมาตลาด บ้านสามแยก ตลาดสามแยกสีชมพูครับพี่น้องครับตำบลธรรมเจริญ อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬเฮาครับผมมื่อนี้ มาแวะตลาดครับมาหาซื้อเครื่องปรุงครับโอ้มอไซค์มอไซค์พี่น้อง ไปเลยครับ เริ่มมากับพ่อแล้วครับลูก โอ้ใส่กรอกฮ้อนๆฟดอกกๆเลยป๊าดติโท นี่ครับพ่อค้าเพิ่นถ่ายิ้มเปื่อยๆอยู่ครับถ่าอยู่เด้อมาเด้อเพิ่นว่า ครับ ไปครับพี่น้องไปต่อครับ ซ้ายมือเฮาก็สิมีไม้กวาดเด้อขายเด้อพี่น้องเด้อ ด้ามจักบาทไม่เท่า ห้าสิบบาทโอ้มักนาวเท่าไหร่นี่มักนาวเพิ่มนี่
โลละสี่สิบนี่สามสิบ
บาทโธ มันหวานกว่าเพิ่มนี่ <laughs> มักทั่วก็มีเด้อพี่น้องเด้อว่าพืชผักทางการเกษตรอาญะอาญะพี่น้องนี่พ่อเพิ่นได้ไปแล้วครับโอ้เต็มไม้เต็มมือ ไปครับย่างต่อครับ อ๋อหมูกรอบๆครับบ่กรอบพ่อค้าว่า บ่กรอบ ขึ้นไหนที่ถุงเงินบ่ขึ้นบ่ครับ ครับ เสียงโชคเสียงดวงก็มีครับพี่น้องเออมามาครับย่างต่อครับ เสียงดวงกับฟังซ้ายฟังขวาเต็มอยู่ มาเด้อมาเด้อครับผักบงผักบงผักบง นี่แม่เพิ่นนั่งยิ้มทาเนี่ยงามๆเนี่ยนะ ทาอยู่นี่ครับ โอ้ ตลาดใหญ่ครับอูเขาอูน้ำพี่น้องเฮาทั้ง สีชมพูครับทั้งบ้านสามแยกพี่น้องครับ โอ้ อุ้ย จะแสบเลยนี่
ได้นะคะ
เนี่ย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 
เนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ย
เนื้อจักแดดครับ เนื้อแดดเดียวโอ้แดดแห้งๆเลยครับมาเด้อ <laughs> ทอดเวทาแล้ว แม่เพิ่นว่าทอดเวทาแล้วครับ
ค่ะเรียบร้อย
เออ สายมือครับก็สิเป็นโอ้ตลาดใหญ่ครับเดี๋ยวยังรออีกสักข้าวหนึงครับ ปลายังครับแม่นี่ครับ ปลาคอปลาเสื่อมนะครับนี่แบบแห้งก็มีเด้อครับแบบบ่แห้งก็มีครับแช่เย็นนี่ นี่ ปะ ของหวานกับของหวานขนมเค้ก ส้มปลาน้อยโอ้บ่น้อยเด้อครับถุงใหญ่อยู่นี่ <laughs> เนี่ยแม่ผู้งามเพิ่นนั่งถ่ายครับยืนถ่ายเนี่ยมาเด้อมาซื้อ โอ้เค้ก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  ไปครับไปต่อครับ ขวามือเฮากะเป็นปลาเผาพี่น้องครับ
ร้อยหกร้อยเจ็ดค่ะ
ร้อยหกร้อยเจ็ดอุ้ยตัวบางใหญ่เนาะแม่เนาะ ตัวบางใหญ่นะครับ เผาให้เรียบร้อยแล้วโอ้บักดินใหม่ก็มีป่ะนี่ ครบเครื่องครบเครื่อง ไปครับ ปลาทู่ปลาบัวทู่ก็มีครับพวกนี้ เอา ซาวบาทซาวบาท
ใส่แม่สามแผง
นี่ครับปลาทู่ก็มีครับฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องย่างเลาะ เอาแบบจูใจยาวๆไปเลยครับเออ ไก่ไก่ไก่ ไก่อบไก่อบครับโอ้งามๆเลยป้าลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ไปก่อน ไปก่อน ไป หอมหอม มีหอมพร้อมมานี่
อันนี้สามอย่างห้าสิบเด้อจ้ะ
เออ นี่คุณว่าหอมครับ โอ้ พริกพริกกระป่นมาให้เรียบร้อยแล้วครับปั้นให้เรียบร้อยให้เรียบร้อยแล้วพริกแห้งก็มีครับ ซาบาทโอ้หลายๆเติบเด้อพี่น้องครับ หอมหัวแดงเฮา ไปครับไปต่อ จวดจาดปีครับ ครับ
จังบ่เสียเปรียบ
โอ้ พริกหวานก็มีครับ แหมพ่อค้าแปลว่าพริกหวานมายิ้มไปเพื่อ ชิมฟรีเลย อืม อัญญะสินครับสุพรรณตั้งการเกษตรเต็มเลยครับแพงหมดเงาเลยไปครับต่อครับ โซนฝั่งนั้นก็จะเป็นเสื้อผ้าเด้อพี่น้องเด้อครับขายเสื้อผ้าครับผู้ใด มักกับไปทักคุณครับมาทั้งพี่กับเป็นพวกเกี่ยวกับผักครับของกิน โอ้หลายครับพืชผักทางการเกษตร เออ
ตั้งเด็กเกมเนาะ
มาเขียบเด้อมาเขียบเด้อมาเขียบ
อยากค่ะ
มาเขียบโอ้ยหน่วยหน่วยใหญ่
ใส่มัดในโฆษณาใส่มัดโฆษณาใส่มัด
ใส่มัดใส่มัด
ร้อยเดียวค่ะร้อยเดียว
แช่เย็นๆเด้อใส่มัดนี่ครับแช่เย็น
ซิมค่ะพี่
นะ
ซิม
ซิมบ่ครับ โอ้ ฝากช่องนี้เด้อครับเด้อ
ช่องไหนล่ะคะนี่
ช่องบักหล่าลูกกก ครับผม แมนครับบักหล่าลูกกก
อ่า
นี่ครับ
สิบบาทจ้ะเอาซ่อใด
องุ่นเลือดก็มีครับ <laughs> สีแดงๆเลย รับประกันความหวานเพิ่นว่าครับ
จ้าอันนี้ร้อยเดียวจ้ะ
ไปครับต่อครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอาหารญี่ปุ่น มาไกลเลยอาหารนี่ มาแต่ญี่ปุ่นครับโอ้โห เนี่ย กำลังมีใหม่สดๆนะเนาะ กำลังวางแผงมีใหม่เลยครับ พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟครับ ฝั่งซ้ายมือเขาก็จะเป็นลูกชิ้นครับ
ห้าสิบบาทจ้ะ
โอ้ วิ่งแซ่บบาร์บีคิว หลากหลายครับพี่น้อง เป็นตลาดใหญ่ตลาดหนึ่งครับทั้งผีครับ พอดีผมถือโอกาสได้มา ต่างจังหวัด ก็เลยมาเอาวิถีชีวิตชาวบ้านทั้งบ้านเฮาทั้งต่างจังหวัดให้พี่น้องได้เบิ่งครับ คึกคืนครับมื้อนี้ตลาดยามแลงครับ
มาอยู่นี่แล้ว
โซนนี้ก็จะเป็นเส้นครับ เส้นล้วนๆครับ บ่มีหยังปน เส้นล้วนๆโอ้ปนอยู่มีเข่าอยู่ครับท่าน มีเข่ามีเข่าปนอยู่ครับ <laughs> กระทะกระบี้ครับ
สามห่อห้าสิบได้อยู่นะ
อ่าครับมาเด้อครับพอได้มักเส้นมาทั้งพี่ครับ ไปครับต่ออีก โซนฝั่งนี้ครับโซนฝั่งนี้เป็นแนวถุงครับจวดจาดฟาดบึ้มแกะถุง
จ้าเข้าถุงจ้า
แกะถุงเทที่ถ้วยกินเลยตัวนี้บ่ต้องยาก
เพิ่นแกงแกะจ้า
แกงแกะเพิ่นว่า
แมนแมนแมนแกงแกะเด้อ
พวกนี้เอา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 
จ้า
มีแต่เนี่ยเป็นตะแสบตะยาครับ
แกงแกะแกงแกะสามบาทเลยค่ะ
นี่ครับแบบแกะถุงจวดจาดใส่ถ้วยเทบึ้มรดกินเลยครับ
แมนจ้าแมนแมน
อันนี้ของหวานครับ
กูตาบ่ได้แล้ว
ของหวานเพียบเลยครับ
มึงมึงเอานี่ไปจัก
แม่ค้ากำลังกินข้าวอยู่ครับ <laughs> เนี่ยเพิ่นว่าบ่หวาน คืนเงินได้เพิ่นว่า ไปครับ กลับขึ้นเฮาฟังนี้ครับพี่น้องมาฟังนี้ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะกันครับ โอ้ คือคืนครับย่ำแรงพี่น้องคนหลากหลายครับ ยังเอาจะข้าวก่อน ไปก่อน เนี่ย น้ำไม่ต้มครับ
ก็ต้องขายเด้
น้ำไม่ต้มหรือแม่ต้มครับนี่ครับแม่
แม่ต้มแม่ต้ม
โอ้แม่ต้ม
แม่หน่อไม้ต้ม
<laughs> น้ำไม่บ่ได้ต้มครับแม่เพิ่นต้มครับ
แม่ต้มแม่ต้ม
เอ อ อันนี้เขาเป็นนี่ก็กอยเนาะ
ก้อยลูกก้อย
กอยกอยครับ แม่ก้อยเป็นบ่ครับ
แม่ แม่ก้อยมันบ่ที่แม่ก้อยแล้วเด้อมื้อนี้เด้อก้อยแล้วก้อยไปเบิดทุกอย่างแล้วสีเหลืองก้อยยังคือแม่ก้อยไข่โอ้ก้อยนี่หยวกอันนี้หยวก
เออ มุก มุกมุกแปะ กอยไข่ กอยไข่
ก้อยขาวๆนี่หยวก ก้อยธรรมดา ก้อยหยวกก้อยไข่เอิ้นก้อยหยวก
เออครับ อันละ ปาด เนี่ยอู้
อันสีเหลืองเป็นก้อยไข่ กินมื้อนั้นมันก้อยหยัง
ไปครับ
ก้อยที่เออก้อยก้อยหยวก
โอ้ อ่าครับเมื่อกี้นี่ลบลิขสิทธิ์พี่น้องครับ ขออย่าขอโทษขออภัยครับ มะเขือเทศมะพริก มะพริก กระเทียม หลายหลายหลายครับหลายหลายฝั่งนี้ครับ คาขิงก็มีครับมีเบิดบักพริกหยวกหัวหอม แครอท กระลงกระหล่ำนี่ครับบักทั่ว ปาด
สวยนะขนาด
หอม
อากาศมันดี
มัดเจ้าบาทครับนี่ครับหอมนี่ครับ
ร้อยสี่กับร้อยสามจ้า
ร้อยสี่ร้อยสามครับโอ้ย
อันสั่นร้อย
ขวนบักไงหนึ่ง
ร้อยสามสิบเป็นยาวร้อย
ปาด นึกว่ามัดกามามองมาทีแรก ใหญ่แห้ง
กล้าอีหลีกล้าเหีย
อ่าครับอ่ะครับ นี่ท่านนี้ก็จะเป็น หมูกระทะครับ หมูกระทะเกาหลงเกาหลี มาครับต่อเฮา อันนี้ก็เป็นต้มเนี่ยครับต้มเนี่ย เนี่ยสดเนี่ยสด
เนื้อวัวสดๆเลยครับ
เนื้อสดๆเลยพ่อค้าเพิ่นว่านี
เคี้ยว่นุ่มเคี้ยวง่ายเคี้ยวสบายครับตามสโลแกน
ครับโอ้ยเคี้ยวง่ายเคี้ยวสบายเพราะแขวมีเคี้ยวบ่ได้ยำนี่กึนลึดกึนลึด
ถ้าความฟันความก็เคี้ยวได้
ครับ อ่ะฝั่งใส่เฮาจะเป็นหมัก ม่วงเฮิมโอ้บ่แม่น ม่วงเปรี้ยวหวานครับ นี่ ลองกอง แม่เพิ่นจัดไปแล้วครับ
ใช่โลนึง
แม่เพิ่นจัดไปโลนึงเพิ่นว่า หวานจ้าหวาน แม่ค้ารับประกันครับว่าหวานแน่ๆเพิ่นว่า องุ่นครับฝั่งนี้ คึกคืนครับวันนี้ครับจะมาแรงช่วง สี่โมงครับผมไก่สี่ห้าโมงแล้วพี่น้องครับโอ้ พี่น้องเฮาทั้งไอ้ สีชมพูทั้ง โซ่พิสัยครับทั้งบ้านสามแยก คึกคืนครับมื้อนี้ มาจับจ่ายตลาดกันครับผม ออกมาหา ซื้อกับคงกับเขาครับหาอยากเนื้อกิน กินยำแรงครับ
อันนี้ เอออันนี้กับอันนี้กับตัว
ปลาทองโกปลาทองโก ทองไหนเตโกเพิ่นว่าปลานี่ มาเด้อมาเด้อเพิ่นว่า บ่มีแต่ปลาทองโกของหวานก็มีครับโอ้แม่ค้าคล่องขนาดเอ้า แม่มันคล่องขนาดครับโอ้จวดทีดิ มาเด้อครับมาเด้อไปครับไปต่ออีกสักรอบหนึ่ง ทั้งผีก็สิเป็น หมาล่าครับว้าทิโท
มาห้ามาห้า
มาหามาหามาหา
กี่ปาเต้ก็มีจ้า
นี่ครับ แม่ค้าผู้งามเพิ่นยืนถ่ายครับมาเด้อมาซื้อเด้อครับ
เด้อมาเหมาเด้อ
มาเหมาเด้อเพิ่นว่า
มาล่าไม้ละห้าบาทจ้า
อ่า แม่นะฮาบาครับมาล่าปิ้งย่างครับ ไปต่อครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นผู้ใดย่างมือเมื่อยมากอะนี่นะครับ ซามะนาวซาเขียวมีทุกรูปแบบ มีให้เลือก จัดได้ครับ ผู้นี้พ้นแพ้ครับแม่เพิ่นผู้นี้คน ลูกเท่ <laughs> อ่า ไปต่อครับพี่น้อง ยังอีกสักรอบหนึ่ง สมเขียวหวานก็มีครับ โลละสามสิบห้าบาท สำหรับผู้ที่มาเขารับชมใหม่แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับพี่น้องเด้อช่องนี้หน่อยช่องนึงครับผมช่องบักหล่าลูกกกครับ ฝากเพจน้ำเนี่ยครับเพจก็ซื้อเดียวกันครับพี่น้องครับ ผู้ใดที่เข้ามารับชมใหม่ก็ ฝากเดือฝากตัวน้ำมันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยครับ วันนี้พาพี่น้องมาย่างตลาดเยี่ยมแรงๆครับ อยู่ทั้งบ้าน ทั้งบ้านสามแยกทั้งสีชมพูครับอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬครับพี่น้องครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขีมันเสมอมันเครือเก่าครับโอ้ตื่นมาให้ได้เงินแสนเงินหมื่น ท้ายคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ